สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันอาเซียนกลางปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน 2565 ทีมชาติไทยของเรามีการแข่งขันกระชับมิตรหรือว่าการอุ่นเครื่องกับทีมชาติเวียดนามที่มาซ้อมกันที่ประเทศไทย โดยเมื่อการแข่งขันจบลง 5 เซตครับปรากฏว่าเวียดนามเป็นฝ่ายชนะทีมชาติไทยของเราไป 3-2 เซต ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากจบเกมครับ เวียดนามก็มีการตีข่าวขึ้นอย่างมากมายในเพจของเวียดนาม ถึงขนาดแฟนฟุตบอลบางคนบอกว่ามันคือเรื่องน่าประหลาดใจ และบางคนก็บอกว่ามันก็แค่แมตช์กระชับมิตร อย่าคิดอะไรมาก เอาที่สบายใจครับ อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนาม ภายหลังจากที่แมตช์กระชับมิตรเขาสามารถที่จะชนะไทยไป 3-2 เซต เมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกจากแฟนฟุตบอลเวียดนามเขาบอกว่าทีมไทยทีมนี้นะคือทีมอันดับที่ 2 นี่เป็นเพียงก่อนการแข่งขันก่อนเส้นเลือดในสมองของพวกเราจะแตก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพี่สาวน้องสาวพวกเขาเนี่ยดูมีความสุขมาก สิ่งนี้เป็นประโยชน์ทั้งสองทีมทั้งคู่ ตอนนี้เวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ประเทศไทยก็มีทีมที่ต้องฝึกซ้อม เวียดนามมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าทีมเก่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวอร์ชันนี้นะมันเป็นแค่เวอร์ชั่นกระชับมิตรของพี่น้องเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการหาเพื่อนยามว่างพยายามให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเหมือนไม่รู้อะไรเลยแข่งขันจริงก็ตกอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนะ 3-2 แต่แข่งจริงก็คงเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมหนึ่งที่อยู่ในรายชื่อที่เข้าร่วมการแข่งขันของทีม 2เนี่ยที่แข่งครั้งเนี้ยเป็นทีมที่ไม่ได้ไปแข่งโอเคไหมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในขณะที่1ทีมลงทะเบียนอย่างน้อย14คนดังนั้นเวลาเรียกที่ไม่มีรายชื่อคือทีม2คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามิตรภาพควรจะเป็นแบบนั้นเล่นจริงมันต่างกันนะผู้ชายที่อยู่ด้านหลังมีเรื่องงมงายเล็กน้อยที่รับสมัครคนเวียดนาม หมายถึงรัศมีแขใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมเวียดนามการแข่งขันกระชับมิตรกับเจ้าภาพประเทศไทยเราชนะพวกเขาได้อย่างประหลาดใจประเทศไทยเป็นทีมที่2ตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามิตรภาพมันควรเป็นการเล่นแบบนี้ไม่ต้องจริงจังต่างคนต่างเล่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปล่อยไปเถอะประเทศไทย เวียดนามเนี่ยสู้ไทยไม่ได้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้หญิงพวกนี้นะคนที่ลงแข่งในครั้งนี้นะเขาไม่ได้อยู่ในการเรียกของไทย ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาเป็นเพื่อนกันยังไม่หิวมันก็เลยยังไม่เต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยกับวอลเลย์บอลหญิงพวกเขาเพิ่งเข้าร่วมวอลเลย์บอลระดับโลกพวกเขาติดอันดับ10ดังนั้นเราควรต้องเรียนรู้จากพวกเขาอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันไม่น่าเชื่อทีมไทย2เวียดนาม3แต่เวียดนามก็เล่นซะเหงื่อแตกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามิตรภาพชนะแต่การสู้จริงเนี่ยอย่าดีใจมากเกินไปเราจะแพ้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีการวัดผลอะไรไม่เป็นไรที่พวกเขาจะเล่นแบบนั้น AVC เวียดนามชนะไม่ได้ไม่งั้นนะเราเนี่ยจะได้ที่3คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันแน่ใจว่าคนนั้นน่ะเป็นผู้ชายถูกต้องแล้วครับรัศมีแขของเราเองครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามไม่สามารถสู้กับประเทศไทยได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมนะที่แล้วไม่แข่งกับทีมอันดับ2ไม่พักตัวจริงไว้ก่อนตัวจริงจะได้ไม่ต้องทำงานแหมเราก็อยากจะเจอเวียดนามแบบเต็มๆเหมือนกันนี่ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเซอร์ไพรส์มากต่อมาบอกว่าพวกเขาแค่เล่นเพื่อเข้าสังคมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นอันนี้รู้จริงครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟอร์มล่าสุดคือบอล2หรือ1เนี่ยไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเขาเลยแค่เล่นเพื่อสนุกกันสุดท้ายก็แพ้แค่เล่นให้สนุกและก็ผ่อนคลายแฟนๆก็มีความสุขแล้วอันนี้จริงที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นการพิสูจน์ได้ว่าเวียดนามของเราเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้นถ้าซ้อมมากขึ้นจะปิดไทยแลนด์ได้ภายใน 3-5 ปีนี้เอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลังจากนี้หลังจากนั้นนะประเทศไทยก็รู้ว่าเวียดนามเนี่ยจะเล่นกันอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าช่างน่าประหลาดใจถ้าแพ้ก็ต้องอยู่ในใจและก้าวไปคนละก้าวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจริงๆประเทศไทยต้องรักษาตัวหลักไว้เวียดนามเดี๋ยวเราก็แพ้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการชนะที่น่าประหลาดใจกับทีมประเทศไทยตื่นเต้นถึงแม้จะเป็นทีมที่2ของเขาฉันตั้งหน้าตั้งตารอเกมที่จะเริ่มขึ้นและคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าสาวเวียดนามเนี่ยคือที่ดีที่สุดอ้าวตามนั้นครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็จบไปแล้วครับคอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามภายหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้กับเกมกระชับมิตรโอ้โหดูสิครับเพจของเขาลงกันกระหน่ำ summer sale กันจริงๆแต่เวียดนามนัดจริงกำลังจะเริ่มต้นครับอาเซียนกลางปี 2022 เวียดนามมีอะไรก็ปล่อยมาให้หมดครับแฟนๆชาวไทยพร้อมจะดูอย่างเต็มที่แล้วครับแต่อย่างไรต้องฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับมาช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจกับสาวไทยนักตบลูกยางสาวไทยกันต่อไปนะครับผมสาวไทยสู้ๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม